หลัง วันนี้เป็นไงบ้างกับการ
ก็เลิศมากครับผมปีนี้ก็เป็นปีที่อ่า ปีที่สองนะเออนะครับผมก็รู้สึกว่า สิบห้า Series ห้าจี ครับผมก็คือเลิศขึ้นไปอีกอีกขั้นหนึ่งครับผมก็รู้สึกว่าเป็นปีที่เราได้เหมือนเติบโตขึ้นทั้งตัวเราแล้วก็ตัว OPPO เองด้วยครับผมก็สนุกมากๆแล้วก็น่าจะเป็นปีที่ตื่นเต้น
อืมอย่างอันนี้มันมีอะไรใหม่ๆสำหรับเรา รู้สึก โอ้
ครับผม
ย
วางไว้ตรงนั้นเลยได้ไหม ก็จริงๆเอ่อเรื่องเรื่องของการเซลฟี่อย่างที่บอกก็คือ ศูนย์จุดหก แล้วก็เรื่องของกล้องหลังที่ซูมได้ถึง สามจุดห้า อะไรเงี้ยแล้วก็ยังคมชัด ผมว่าเป็นอะไรที่เหมาะกับสายที่แบบ portrait สายคอนเสิร์ตสาย vlog อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอาจบที่เครื่องเดียวเลย แล้วก็ ที่ผมชอบจริงคือเรื่องออร่าข้างหลังเนี่ยคือมันสวยมากนะครับ
อ่า
พี่เห็นไหมครับพี่เห็นไหมครับ
แสงเหนือ
อ๋อมันวิบวับวิบวับ
มันวิบ มันวิบวับใช่มันวิบวับมันเป็นแบบแสงเหนือไงแสงเหนือ
เออ
ใช่
ไม่ต้องไปดูจากโทรศัพท์ได้เลย
ไม่ต้องไปไม่อยู่ที่บ้าน ได้เลยครับใช่ครับ
แสดงว่าไปดูคอนเสิร์ตเจฟก็คือสามารถซูมได้เลย
ใช่ แต่ระวังออโรราจะบาดตาคนข้าง
เอ
อ๋อ
อ
พอล่างเราต้องแตกเลยไหม
ไม่ออโรราพี่ออโร
อ๋อออร่า
ราพี่
แต่แค่
โอเค
เอาฝากเลยลูกฝากเลย
ครับผมก็ฝาก OPPO Reno สิบห้า Series ห้าจี ด้วยครับผมก็เป็นสมาร์ทโฟนที่จบครบในเครื่องเดียวจริงๆครับผม
โอเค
ปีใหม่ที่ผ่านมาได้พักผ่อน
ถึงไป พักผ่อน
ใช้คำว่าพักผ่อนได้ยัง
ใช่ว่าพักผ่อนได้ แต่ก็ยังมีแบบเรื่องที่ต้องแบบเคลียร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็คือส่วนมากก็จะมีการหมักหมมงานไว้ด้วย
อืม
ผมก็ต้องกลับไปเคลียร์งานด้วย
อืมสำหรับเจฟคำว่าพักผ่อนมันคืออะไร
การนอนครับผมเป็นสิ่งที่ผมมี passion มากนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำแล้วครับผม
แล้วได้ใช้ชีวิต เป็น
ได้ค่อยๆใช้ชีวิตแบบ slow life อะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้นอนได้ได้นั่งแบบเหม่อๆอะไรเงี้ยผมก็เป็นช่วงเวลาที่ได้พักผ่อนจริงๆเออก็กันไว้เลยเพราะว่าอยากพักยาวๆอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้ไปปารีสมาใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ อันนั้นเป็นรูปเก่าครับ
อ๋อ
เอาแฟ้มภาพ
อันนี้แบบ feeling throwback อย่างเงี้ย
อ่า
เออคิดถึงปารีสนะ
แสดงว่าช่วงเดือนผ่านมานี้พักอยู่เมืองไทยยาว
อยู่เหมือนกันครับใช่
กี่วันที่ที่ได้แบบใช้เวลาในการพักผ่อน
เจ็ดวันเจ็ดวัน
นอกจากนอนมันใช้ได้ใช้ชีวิตอะไรที่เป็นธรรมดาธรรมดาที่รู้สึกว่าเดินไปหน้าปากซอยไปซื้อข้าวแกง
ไม่เลยนะ อยู่ที่คือผมเปลี่ยนที่นอนเฉยๆอะไรเงี้ยก็ไปนอนแล้วก็เปื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ อันนี้ก็เป็นความสุขที่สุดแล้วใช่ไม่ไม่ไม่มีแบบไป
หวยโลก
plan ไปเที่ยวไหนเลยเราอยู่ตรงนั้นอะไปเรื่อย
อันนี้ได้นอนนานกี่ชั่วโมงหมายถึงนอนแบบ
ๆก็อิ่มเลยครับใช่นอนตากอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยใช่ก็ดี
ปิด เอาปิดปิดโทรศัพท์พักผ่อนเลยไหม
เออก็ไม่เชิงแต่ว่าก็อยู่ไกลตัวเราอะไรเงี้ยก็อ่านหนังสือบ้างดูซีรีส์บ้าง ใช่
มันน้อยไปมาสำหรับเจ็ดวันสำหรับการที่ลุยงานมาทั้งปีจนข้าม
จริงๆไม่น้อยนะเพราะว่าเราก็ ระหว่างนั้นก็จะมีพักหนึ่งวันสองวันบ้างแล้วเราก็ work and travel นิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกว่าเหมือนก็ได้ recharge ตัวเองนิดนึงพอแบบเออไปอยู่กับธรรมชาติอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยก็หายใจคล่อง ครับผม
อืมมันก็คือไปออกกำลังกายเพิ่ม
ออกกำลังกายนี่คือแบบทรมานมากเลยครับผมบางทีผมกินอกไก่เนี่ยนะกินอกไก่แบบบางทีเขาไม่มีที่เวฟไงเราแบบซื้อจากแช่เย็นมาก็คือกินเย็นๆอย่างนั้นเลย
อ่า
ไม่ถึงกินสุกๆแล้วจะยิงแข็งๆอย่างนั้น
ไม่ใช่เลย
แค่ไปกินเลยเหรอ
แบบ <laughs> ไอ้ที่หมกไก่เนี่ยเหรอดูแล้วไม่น่ากินแต่ว่าบางทีมันแบบไม่เอื้อจริงๆอ่ะอย่างข้าวเปล่าอย่างเงี้ยหรือว่าแบบอกไก่ที่แบบเราซื้อไปอ่ะมันไม่มีที่เวฟปุ๊บเราก็ทิ้งไว้ให้มันแบบ defrost นิดนึงให้มันแบบหายเย็น
ให้มันละลายอย่างนี้หรอ
แล้วก็กินเลยอย่างนั้นนะ
แล้วเป็นไงตอนสีหน้ากินอร่อยมาก
เรารู้สึกว่าเราเหมือนสัตว์ป่าที่เรากินเพื่อเพื่อดำรงชีวิตมากกว่าการการแบบว่ากินเพื่ออร่อยใช่
ไม่อยู่ เออเออ
อันนี้คือมุ่งมั่นว่าปีนี้จะดูแลออกกำลังกายให้กับตัวเองก็เริ่มต้นปีได้อย่างนี้เลย
ใช่คือคือจริงๆมันต้องใช้หุ่นมันก็เลยต้องกลับมาแบบเรื่องของโฟกัสเรื่องหุ่น
ก็อย่างปีที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างที่จะทำร่างทองมาดีอยู่แล้ว
ใช้ ใช้หุ่นอยู่แล้วนะ เออ
เอ่อปกติจะ lean ใช่ปกติจะ
ปั้นมาดีเลยไหม
lean lean กว่านี้แต่อันเนี้ยอยากให้มีความตัวใหญ่ขึ้นหน่อยใช่
มันมีเป้าหมายไปทำอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่พัฒนา
เพราะมันเป็นโปร
หรือว่ายังไง
มีมีโปรเจกต์ที่ต้องใช้ครับ
เจกต์
เรียกว่าจะไปประมาณ
จริงๆอยากได้หกสิบห้าโลอีก อีกประมาณสองจุดห้าโลใช่
เราก็ใกล้แล้ว
แต่ว่าที่
ไอ้น้ำหนักเราเข้าใจแต่ว่าร่างมันต้องแบบ
รู้ฝึกด้วยไหมหรือยังไง
บึ้บึ้ บึ้ขึ้น
ใช่ใช่ใช่ก็ค่อนข้างบึกขึ้นมากเลยครับ
แสดงแสดงว่าเราต้องวางตารางการกิน
วางตารางการกินด้วยแล้วก็แบบกินสิ่งที่กินด้วยว่าเหมือนเอ่อ ที่ผม train กับพี่พี่นัททิวใช่เขาก็จะแบบว่า คิดคำนวณมาเลยว่าแบบว่าแบบอะไรเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
เข้มขนาด
ก็เข้มขนาดที่แบบต้องวัดตวงอาหารอะไรอย่างเงี้ยใช่
อุ้ยโปรเจกต์จะได้เห็นเมื่อไหร่อ่ะถ้าทุ่มขนาดนี้จะเห็นเร็วๆนี้ไหม
จริงๆมัน
ก็ น่าจะ เอ้ยตายละอ่าก็มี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 ถ่ายนะครับมีถ่าย
เอามีถ่ายเกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่ข้างข้างนี้คือแบบ
สะกิดสะกิดเลยเดี๋ยว
กินแล้วนะกินแล้วนะ
ให้กินอะไรอกไก่
จะมีมีซีนแบบซีนเข้ามาอ่านเนี่ยอันนี้ไม่สะดวกตอบ
ที่จริงเจ๊รู้สึกอย่างว่างานเราก็เยอะแต่เราต้องมานั่งจัดตารางอาหารควบคุม
เออกิน
ทรมานครับพี่แต่ว่าพอได้เห็นแบบหุ่นตัวเองใน เพราะมันอยู่ครั้งเดียวเนาะมันอยู่บนจอมันก็อยู่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ <laughs> เพราะมันอยู่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ควรจะทำให้มันดี
อ๋อก็อยากให้แบบภาพตาตึงใจรู้สึกว่ามันเป็น
ใช่ ทำให้มันดีใช่ใช่ใช่ก็ก็ต้องก็ต้องเวทก็ต้องกินอะไรเงี้ยให้หนักเขากินปกติกินสองมื้อก็ต้องกินสามมื้อแล้วก็ตวงอาหารอะไรเงี้ยกินให้เยอะขึ้นบางทีข้าวสองร้อยกรัมอย่างเงี้ยก็ยัดเข้าไป ใช่ครับ
แสดงว่าปีนี้ต้องเตรียมตัวรอรับ
หวีดอีก หวีดได้เลยหนักกว่าเดิมอีกคือ
หมายถึงวีเรื่องอะไรครับเป็นเรื่องหุ่นเลยครับ
ที่เราเตรียมตัวไง
เวทที่เราเตรียมตัวที่จะขึ้นหน้าจอ
ต้องรอดูดีกว่าเออก็ทำให้ดีที่สุดใช่ครับผมอย่าไปคาดหวังอะไรมันมากครับ
เออ
แสดงว่าภาพที่ลงเป็นออเดอร์ที่คิดถึงปารีสนี่ก็คือ
โอ้ยตอนนั้นน้ำหนักแบบห้าสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อยังยังไม่ใกล้
ใช่ตอนตอนช่วงแบบปีที่ผ่านมาก่อนที่มาทำหุ่นคือประมาณห้าสิบเก้าห้าสิบแปดอย่างเงี้ยเออตอนนี้อยู่ประมาณแบบ หกสิบสองจุดเจ็ด เออก็ขึ้นมาเยอะมาก
แสดงว่ารูปนั้นก็จะ
พอเราลงรูปเราลงรูปนั้นไปหลายคนก็เป็นห่วงว่าพี่เจฟไม่หนาวหรอครับเพราะอากาศกำลังหนาว
เออ
อ๋อก็จริงๆอันนั้นถ่ายตอนปารีสด้วยหนักที่สุดเลย
อ่า
ได้แต่ว่าเราอยู่ในห้องที่อบอุ่นครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงผมว่าไม่ป่วยแล้ว
คนก็มาแซวเยอะไงนึกว่าเอ้ยเสิร์ฟตั้งแต่ให้แต่ต้นปีเลยอะไรแบบนี้
อ๋อจริงรูปหมดครับผม
ไม่มีรูปลงเลย
คำถามไม่ตอบไม่ได้เลย
หมดสต็อกเหรอ
ฮะหมดสต็อกเออไม่ไม่หมดสต็อกผมล้อเล่นแต่ว่าคือเป็นมันเป็น feel ที่แบบรู้สึกว่าเออคิดถึงปารีสเนาะคิดถึงผมบลอนด์อะไรเงี้ยเพราะว่าปีนี้เรานอกจากสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อในในปีนี้ก็คือเรื่องของผมยาวเรื่องของผมสีอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องกลับมาทำผมสั้นก็เลยมีความคิดถึงนิดนึงเออ
แล้วเป็นอะไรไม่ได้ไปต่อในปีนี้บ้างนอกจากผมสีผมสำหรับเจฟ
เออสิ่งที่ไม่ได้ไปต่อครับผม ช่วงต้นปีนี้เป็นการนอนนี่แหละครับเออก็เลยไม่ได้ไปต่อเลย
เออ
ครับแล้วก็เอ่อสิ่งที่ไม่ได้ไปต่ออีกแล้วครับ ไม่ไม่ไม่น่ามีแล้วนะเออไม่น่า
ทุกอย่างไป
ไปต่อหมดครับผมโดยเฉพาะวันเสาร์
เออ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตถามเรื่องหนึ่งด้วยความที่เราก็เป็นหนุ่มร่างทองแล้วเวลาลงรูปไปสาวๆก็จะชอบมาแซว
มาวีดมาวีด
นี่ด้วยคำที่แซวบางคำด้วยโลกด้วยยุคสมัยตอนนี้บางคนอาจจะมองเอ๊ะมันแบบเหมาะล้ำเหมาะสมหรือว่า
อ๋อ
คุกคามหรือเปล่า
เพราะว่าเราถึงก็มีเทสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะมีความ
เออเจฟมองนี้
อืมผมยังไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ คืออันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะเออการที่เราคอมเมนต์ใครให้เราลองคิดว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เราเป็นคนที่เรารักนะเป็นคนที่แบบคนที่เราแคร์เช่นแบบอาจจะเป็นลูกสาวของเราหรือว่าเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าเออให้คิดตรงนั้นไว้แล้วก็มีการ respect ซึ่งกันและกันดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เหมือนไม่มีใครรู้ก็จริงแต่มันเรารู้อยู่แก่ใจเพราะฉะนั้นก็ ให้เรา respect ตัวเราด้วยดีกว่าในการคอมเมนต์ต่างๆ
คือเจ๊จะไม่เคยเจออะไรที่รู้สึกว่ารุนแรงจนเรารู้สึกว่ามันเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
ที่จะไม่ค่อยได้อ่านด้วยแต่ว่าส่วนมากแต่คุณมาสอบส่วนมากไม่ค่อยผมไม่ค่อยเห็นที่แบบ เขาจะรู้อะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างแบบ respect เราด้วยอะไรเงี้ยเออเขาก็น่ารัก
ล่าสุดก็มีคลิปไวรัลอันหนึ่งอ่ะที่เขาปล่อยออกมาที่เจฟที่มีคนมาสั่งให้ทอดอีกทอดอีกแล้วเจฟก็บอกว่า
กลัวตายทั้ง
อ่าถ้าหิวก็ไม่มีบูธอาหารขายหลายคนก็เลยเหมือนเราปกป้องตัวเองเลย
แซวเล่นแซวเล่น แซวเล่นแซวเล่นครับผมก็ก็นั่นแหละก็มันเป็นการแซวแบบให้เหมือนว่าเรียกว่า
เตือนสติด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
ก็ก็ ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันเออใช่แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนแบบเออเข้าใจว่าแบบในโชว์เนี่ยโชว์อะไรเงี้ยเออสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีมันเป็น decision ของคนที่อยู่บนเวทีอ่าว่าเราจะทำอะไรตอนไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็มันก็เลยแบบอยากให้รู้ว่าเออมันมีความตรงนี้นะอะไรเงี้ยว่าเราจะทำอะไรต่อไปเดี๋ยวเราจัดการเองไม่ใช่
แต่ไม่ได้ไม่ได้โกรธเคืองที่เขาแบบมาแบบเร่งเรา
ไม่ไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธผมก็แซวเล่นแซวกันไปใช่ครับผม
แต่เจฟรู้สึกไงเวลาพอพอเราอยู่ทุกคนก็รู้สึกว่าชื่นชมใน
การปกป้องตัวเองเออ
การดูแลของตัวเอง
ก็ดีนะครับผมก็ขอบคุณที่ชื่นชมนะก็มันก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้องชื่นชมตัวเองด้วยนะครับผมก็เลยตื่นเช้ามาดูกระจกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
นะ
ใช่
คือหมุนไปหมุนมาอย่างนี้เหรอ
นอนไหม่นอนไหม
ไม่ใช่หมุนไปหมุนมาเอ้ย
ชั่วโมงไม่นอนต่อว่าไงบอกในกระจกว่ายังไงแล้วบอกตัวเอง
ดูไปร้องไห้ไปหรือว่า เราอาจจะมาถึงวันนี้หรือว่ายังไง
คือจะจริงๆอาจจะดูประมาณชั่วโมงกว่าแต่คือนี่อย่างที่บอกคือต้องถอดกระจกไปเลย
เออ เออ
ตอนนี้ไม่มีที่บ้านเลย
แล้วกระจกแตกกระจกร้องต่อชีวิตนะ
คือผมใช้วิธีการแบบรองน้ำในอ่างแล้วก็มองดู
โอ้ยเจ๊
อย่างเงี้ย
แสดงว่าเตรียม
อ๋อก็คือในน้ำมาบอกใครหล่อที่สุดในปัตตภีเหรอ
มองเออเออใช่ คือกระจกเดี๋ยวมันจะแบบ พี่ไปไหนอะพี่
ไปกับพี่อยู่พอตอนนี้
อย่างนี้เราสามารถบอกที่กับหนุ่มๆได้ไหมที่แบบอยากได้หุ่นแบบเจฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่ามันอยู่ที่วินัยวินัยเลย มันเป็นเรื่องของการกินแล้วก็การแบบว่าว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ตรงไหนอะไรเงี้ย นอกจากมันได้เรื่องของแบบหุ่นเรื่องอะไรเงี้ยมันสอนเราเรื่องวินัยด้วยว่าเราต้องมีแบบวินัยกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟิตเนสหรือการ train หรือเรื่องอื่นก็ตามเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบเนื้อมันต้องมีวินัยแค่อย่างเดียวเลยที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ่นหรือเรื่องเป้าหมายในชีวิตก็ตาม
สุดท้ายแล้วปีนี้เราจะได้รับแรงกระแทกอะไรจากเจฟบ้างที่
เตรียมมานาน
ให้เตรียมล้างตารอ
เอ่อ
ก็คือผมบอกว่าบอกเลยว่า หก เดือนแรกของปีนะผมแบบยุ่งมากๆเลยใช่ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่จะทุกคนจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้แหละ
ยิ่งกว่าปีที่แล้วอีกเหรอ
คือปีที่แล้วอ่ะมันยังไม่ขนาดนี้แต่ว่าปีนี้คือแบบแน่นมาก ใช่ไปจนถึงเดือนหกเดือนเจ็ดเลยใช่ ก็ เตรียมรับแรง กระทุ้งเลยนะ
หนักกว่ากระแทกนะ
โอเคครับพี่
ขอบคุณค่ะ
อินเตอร์จ้าต้องฟังจ้า
ต้อนรับเลยเราอะ